สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะ
ครับผม
อยากถามดั้งเดิมของพี่ต้นหน่อยพี่ต้นนี่เรียนที่ไหน
ผมเรียนนนพิษ
นนพิษนะครับอ๋อ
ครับผม
ไอ แล้วตอนเรียนเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้สัก
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่ได้สักแล้ว พี่ห้อยพระอะไร
ผมช่วงนั้นก็แขวนหลวงปู่ช่วง
หลวงปู่ช่วงเป็นองค์แรกเลยไหม
ครับ ครับ
หลวงปู่ช่วงปีไหนครับ
07ครับวัดบัวขวัญ
ปี ของวัดบัวขวัญนะประสบการณ์เป็นไงบ้างของหลวงปู่ช่วง
ครับผม ก็ ประสบการณ์ก็มีอยู่ครับมีอยู่
เอาแบบสักนิดได้ไหม
สภาพรถเลยพี่
เอาสภาพรถนี่เลย
ข้ามเกาะกลางนกฮูก
นี่เหรอคันนี้เลยนะ
ครับผม
นี่ยังมีบาดแผลอยู่เลยนะ
นี่เนี่ยแผลอยู่เนี่ยแผลคนเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เป็นแค่ กระเด็นข้ามจากฝั่งตลาดนกฮูกอะพี่
ครับผม
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ข้ามไปฝั่งที่เป็นป่าน่ะนะ
อ่าครับผม
อ๋อ
ก็เป็นแผลถลอกเฉย
เหตุมันเกิดได้ยังไงครับพี่
ๆดื่มด้วยวันนั้น
อ๋อตอนนั้นดื่มใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราไม่รู้เหรอว่ามันมาได้ไงเป็นได้ไง
ก็ รู้อีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้วพี่วันนั้น
ไอตอนที่พี่ประสบเหตุเนี่ย
ครับ
พี่นึกถึงอะไร
ปู่
ปู่ช่วงเนี่ย
ครูบาอาจารย์
อะไร
ครับ
อ๋อตอนนั้นให้หลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้อ๋อวัดบัวขวัญ
วัดบัวขวัญครับ
ปี 007
07ครับ ครับ
ก็คือได้บารมีท่านเลย
ใช่ครับได้บารมีปู่เพชรฉลูกันอาจารย์เอ๋ครับคว่ำเนี่ยครับ
อ๋อเอาหลวงปู่นี่นะ
ใช่ครับ
ไม่ลืมเลยนะ
ก็คือรถกู้ชีพ เป็นเคสของรถกู้ชีพออกเลย
อืม ครับผมอ๋อแล้วเห็นพี่บอกว่า
ครับ
คือพี่ทำกู้ชีพ
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนที่พี่เกิดประสบเหตุพี่ยังไม่ทำกู้ชีพ
ทำแล้วทำแล้ว
เอาทำแล้วใช่ไหม
ทำเริ่มทำมาตั้งแต่ปี54แล้ว
ปี54นะครับก็อยากถามพี่นิดนึงวันนี้พี่มาเจอผมเนี่ยและพี่ได้ยินข่าวผมเรื่อง
ครับผม
วินผมส่งฟรีพี่รู้สึกยังไงพี่ได้เจอ แต่ตอนแรกพี่ได้ฟังมา
ครับ
เอาได้ฟังมาก่อนพี่รู้สึกไงตอนได้ฟังยังไม่ได้เจอผมเนี่ย
ดีดีครับผม ว่าโอเคชอบนะเพราะน้อยน้อยคนนะพี่ที่จะ ทำแบบเนี้ยคือ
อืม
คนท้องขึ้นฟรีพระ
นะ ครับ
คนชราใช่ไหมพี่ที่ขึ้น
ครับพระ เณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เราส่งฟรี
อ่า ใช่ครับ
เพราะปกติคนที่เป็นหัวหน้าวินมันไม่ค่อยทำนะ
ผมว่า ดีใช่ใช่ครับ
อืม
น้อยแล้วก็ลูกวินหลายๆคนบางคนเขาก็ ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยดีดีมากครับช่วยช่วยเหลือสังคมช่วยช่วยกันไปครับพี่
อ่า แต่ที่ผมทำมาปุ๊บก็คือว่าคนที่ไปส่งฟรีให้กับกลุ่มที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยพระเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เนี่ยไม่ตกวินนะเขากลับมาได้รอบฟรี2รอบ
ครับ อืม ครับ
บางกระแสบางข้างนอกที่เขายังไม่รู้ว่าส่งฟรีจะเอาที่ไหนกินแต่จริงคนที่ไปส่งฟรีเนี่ยเขาไม่ตกวินเขาไปส่งเสร็จเขามันมีวินแรกอยู่แล้วเขาก็แซงขึ้นวินแรกมา
อ๋อ แล้วก็
แซงวินแรกขึ้นมาเลย
อ๋อ
แล้วได้รอบฟรี2รอบ
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นบุญที่เขาได้ทำมานะฮะ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่มาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันในช่อง
ครับ ครับ ครับ
YouTube วินบุญครับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป